Story Case สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนหน้าจอ iPhone เจ็ด กันนะครับ เครื่องนี้ลูกค้าทำหล่นมานะครับ หน้าจอแตก เครื่องยังติดอยู่ หน้าจอสัมผัสได้นะครับ นี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนจอไปพร้อมกันเลยครับ เครื่องนี้ลูกค้าเลือกเปลี่ยนเป็นหน้าจองานธรรมดานะครับ นี่นะครับ ทุกครั้งที่เราจะเปลี่ยนจอนะครับ เราจะต้องทำการ test จอใหม่ก่อนนะครับ โดยการใส่จอใหม่เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ทำการ test ก่อนนะครับ ว่าหน้าจอใช้งานได้ปกติไหมนะครับ หน้าจอใช้งานได้ปกติครับ เราถึงทำการเปลี่ยนหน้าจอใหม่ให้ลูกค้านะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ test หน้าจออีกครั้งนะครับ การ touch screen ลื่นไหลนะครับ เพิ่มแสงลดแสงใช้งานได้ปกติครับ สีสันของภาพคมชัดครับ นะครับ ซ่อมครบ หนึ่งพัน บาท แถมฟรีสายชาร์จแท้นะครับ หรือปิดฟิล์ม hydrogel ของโฟกัสอย่างดีนะครับ Story Case สาขาหน้าตลาดโอเอ็มไนท์หัวทะเลนะครับ สถานที่ตั้งนะครับจะตั้งอยู่ที่หน้าตลาดโอเอ็มไนท์หัวทะเลนะครับ ตรงข้ามกับชาบูอินดี้นะครับ Facebook Fanpage นะครับ ศูนย์ซ่อมมือถือ Story Case สาขาหัวทะเลนะครับ เปิดให้บริการทุกวันนะครับ เวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่ทุ่มครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด ศูนย์ หก ห้า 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 ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ Story Case สาขาหน้าตลาด โอ เอ็ม ไนท์หัวทะเล ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการ และไว้วางใจร้านเราครับ